เฮ้ยทอฟฟี่ข้างหน้ามีทะเลด้วยเราอยู่ที่นี่ประมาณสามสิบปีเรายังไม่รู้เลยว่าข้างนอกมีทะเลด้วย ข้างนอกมีทะเลด้วย นายดูวิวสิวิวสวยมากเลย แล้วทำไมนายไปยืนอยู่บนเทียนอย่างนั้นล่ะนายไม่ร้อนตูดบ้างเหรอ นี่ไง อะไร อ๋ออ๋อเป็นทางกับดักอุ้ยเป็นทางกับดักจริงๆด้วยไงนี่ไงพวกนายกุญแจกุญแจเราเจอ
ไปแล้วดีกว่าเมื่อกี้
ไม่น่า
กุญแจแล้ว เก็บกุญแจก่อนนี่กุญแจ กุญแจใหญ่มาก เหมือนเราต้องกระ
เฮ้ย
อ๋อเนี่ยกระโดดไปอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันหายมันมันจมลาวาไปด้วย โอเค
มึง
อืมอืม
มันมีหลอกมันมีหลอก
นายพยายามตามมาแล้วโอ้ยโอ้ยนายเกือบตกลาวาแล้วเอานายเกือบตกลาวาแล้วเอาตก
คิดมาก เจ็บพูดเจ็บ เจ็บ พูดเจ็บ
ลาวาแล้วเอา
พูด
ฉันพูดยังไม่ทันขาดคำเลย เออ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  เออ โอเคอุ้ย โดนแล้วโดนแล้ว
เออ
นี่นี่วุบ
เออเออเจ๊กอัน เดียวอีกอันเดียว เออ อันสุดท้าย
ได้ไหม ได้ไหม
แล้วไงต่อ
กระโดด เดินแล้วโดด
เยี่ยม
ในที่สุดไอ้เหี้ย
โอ้
อ้าว
โห
อ่ะเออ
ไอ้เหี้ย
โอ้
อ้าว
โห
อ่ะเออ
ไอ้เหี้ย
อีแบทอี เออ
เอออย่าโตนะมึงข้างข้างบนข้างบน
สักทีอีดอกกูเหนื่อยมาก
โอ
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ง่ายนะคะ
้ เฮ้ย
โอ้
อะอะไรเออเออเออ เขาบอก
มึง
เฮ้ย
มึง มึง
แตก
มึงกูกลายเป็นไก่ไปแล้ว
เป็นไก่
กูกลายเป็นไก่ไปแล้วไอ้เหี้ย
น่ารักว่ะอยากเป็นไก่มั่งเปิดตรงไหนอะ
เจ๊
อุ้ยไก่ไก่โดนกิน
เอออยากเป็นไก่ เป็นไก่นะ เฮ้ยอยากเป็นไก่อะเปิดตรง
เฮ้ย
นี่นี่
ไหนอะ
นี่นี่นี่
นี่ไอ้ของนั้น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 
กุ๊ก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 ไก่
ไอ้พวกไอ้นี่เป็นคนดีๆไปชอบชอบเป็นไก่
เอาเฮ้ยเอาไข่กุญไปเอากุญแจก่อนเอา
อะไร
ไปโดนแดก
กุญแจก่อน นี่ไงกุญแจนี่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  เยี่ยมกุญแจสีทองกุญแจสีเหลือง
ไปเลย
ทุกคนนี่เข้ามาเร็วใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย
ไก่ตกไก่ตกไก่ตก กูเองกูเองกูเอง มึงเป็นไก่แม่งดีกว่าไม่โดนเสียบด้วยมึงดูตรงนี้
อะไรอะไรไหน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 
นี่เป็นไก่ไม่เป็นไก่ไม่เป็นไก่ไม่โดนอ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ
มึงดูไก่ปีนบันได
อะไรอะไรอะไร
มึงดูไก่ปีนบันได
กดปุ่ม
อีไก่
ใครก็ได้
ปุ่ม
ไม่ต้องดิ้นแล้ว
กดให้หน่อย
โอเคไปไปไป
อีไก่
ป๊อกป๊อก
เออโอ้ยโอ้ยเซียนว่ะเซียนว่ะเซียนว่ะ
เอาเลย เออเออ
โอ้โอ้ เฮ้ย
มามามาขึ้นมา
ไปเร็ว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 ขึ้นไป โอเคอุ้ยข้างหน้าเป็นกับดักระวังระวัง
เราจะมา
ระวังโดนงับนะ โอเค
เป็นคนโง่อะไรอีกหนึ่งคน
รอกูต่อไป
นั่นนั่นนั่น เออโอ้ย
สองอันเลย
กระโดดมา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 
โอ้
เยี่ยม เฮ้ย
กูเหนื่อยมาก
เฮ้ยระวังกับดักกับดักมือกับดัก
แค่มึงตามหลังกูมามึงก็พาแล้วนะเอ้ย
โอ้ย อีเบนนี่
อีเบเด้
กูอะ
โอเคแบมหายไปไหนแล้ววะมึงแบมหาย
กู
ฮะ
แบมหาย
มึงเดินตามมาเดี๋ยวมึงก็เห็นกูเลย
อืมอ่ามันไปแล้วนี่หว่า
ฉันฉันเห็นแล้ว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 เฮ้ย
อ้ามีเรือ
น้ำสีม่วงน้ำสีม่วง ไปด้วย <laughs>
ไอ้เหี้ยเรือล่ม
โอ้ โอ้ my god
รอด้วยรอด้วยกำลังไปทุกคนดูวู้ วู้ อ้า มึงดูกูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ my god
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ อ้าว
เอ้า
หายเลย
ลูก ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันนั่งแพมาแล้วเพื่อนๆฉันนั่งแพมาแล้ว
อ้าว
ฉันนั่งแพมาแล้ว วู้
เอ
เออ
อ
มาแล้วมาแล้วเพื่อนๆอีกรอบหนึ่ง
ไอ้แบมไปไหนอะ
มาแล้วครับ
ไอ้แบมหาย
เรือแพ มาแล้ว มาแล้ว
เรือใครวะ
โอ้
โอ้
มาแล้วเย
เฮ้ย้
โอ้ยโอ้โหกับดัก ไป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 
ฮะ ดีกว่าน่าจะ safe กว่า
เออเอาเลยเอาเลย
ใจเย็น
เอาเลยเออ
ทำไมอีเจหัว
เอ้ยเอ้ย
ไม่เห็นอีเจหัวโล้น
แล้วไปไงอะ
นั่นแหละเออแล้ว
เออ ตรงมาเลย
วิ่งตรงวิ่งตรง
ตรงมาเลยตรงมาเลยไม่เป็นไรอันนี้เหยียบแล้วไม่ตาย โอเค
เออ
เฮ้ยข้างล่างนี้มีอะไรอ่ะข้างล่างนี้ลึกมาก มีไฟสีแดงอยู่ น่าจะเป็นควันเอามาหิตอู้ยอู้ยตกใจเช็ด
เป็นไร
โอ้ย เย่
กูจะผ่านมาได้มึงก็จะฟันให้กูตกไปอีกนะ
<laughs> นี่ไงเราลงมาข้างล่างแล้ว ข้างล่างนี้เหมือนโอ้โห
เออ
ผ่านตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นอีกแล้วอะไรวะ ความอดทนเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
ไม่ปกติดูกูเลิกเล่นเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ อุ้ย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 โอเคต้องกระโดดข้ามเชือกสินะ มันอยู่ไหนวะ ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว นี่ไง
เมื่อไหร่มันจะหมดวะ
ยังยังยังไม่หมด ฉันจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเธอเอง
เจ้ากรรมนายเวร
ฉันอยู่บนหัวเธอ นี่ไง เราเจอกันอีกแล้ว อ้าว หาย มันหายไปเลย โอเค โอเค อย่าเหยียบเชือกนะ อย่าเหยียบเชือกนะ อืม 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 อย่าเหยียบเชือกนะ <laughs> มึง โครงกระดูกเกาหัวแล้วมึง ได้ไหม อ้า
มึงเส้นเดียวอ่ะชีวิตกูขนาดไหนเนี่ยเชือกเส้นเดียวยังโดดไม่ได้เลยไปไปก่อนเลยเพื่อน มึงให้กูไปก่อนไม่กูหมายถึงคนที่อยู่กับกูอะมึงให้กูโดดไปก่อนอี มันผลักเพื่อนตกได้ปะวะ
ไม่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 
ไหนไหนโดราโดราเอมอนโอ้
ตกได้ไอ้ กูเลยนะมึงอะ กูไม่ผ่านมึงก็ไม่ผ่านอะ
อืม
เขาจะรอดหรือไม่
อืม เส้นสุดท้าย
เออ
เออ
เออ <laughs> ใครมันกระโดดเหยียบเชือก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
กูกูเมื่อกี้
เออ
อ้าว
มันหลบได้
อี <laughs> กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันเออมาเลยวิ่งผ่านมันมาเลย วิ่งผ่านมัน
วิ่งผ่านมาวิ่งผ่านมา
โดเรมอนอี ออกไปจากแก๊งกูเดี๋ยวนี้เลยนะอีเวน
ไม่ไม่ไม่ เจ็บแขนเนี่ย
เฮ้ยหมา มันนั่งได้กี่คนวะพี่เราขึ้นมานั่งมันนั่งได้กี่คนอะ
ไม่รู้มันกดยังไงกดนั่งยังไง
กดเดินเข้าไปเลยอ๋อนั่งได้คนเดียว
นั่งได้คนเดียว
ไปไงต่อ
อุ้ยหมาติดหมาติดอีฟี่หมาติดหมากูติด
อุ้ย
หมากูติด
มาติดดิน นี่มันเกลียดมากอะมึงเมื่อกี้
ไปเลยเพื่อน วู
นี่เรา
้
นี่เราเราไปเป็นม้าหรือเรานั่งม้าอยู่เฉยๆเนี่ย
เรานั่งม้าเรานั่งม้าเราเราต้องบังคับมันด้วย
นึกว่าเรากลายเป็นม้าซะแล้ว
อืมเออ
ม้าติด
อ้าว ทุกคนหมาชนต้นไม้ไม่ได้หมาตายเลย
จริงอะ
มามากูมากูติดบั๊กไอ้